สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรา TrasherBangkok ค่ะวันนี้เรามา React MV
Boyfriend
ของน้องๆ POW ค่ะ
ยาย เขาเป็น boyfriend แล้ว
ใช่ ย่าเออกลับมาแล้วนี้เป็นแฟนแล้วว่าจะมาจีบแล้วไม่ใช่น้องแล้ว
อันที่แล้วก็จีบไปวันวาเลนไทน์
เออใช่ใช่ใช่
ชอบจีบเนาะ
เป็นแฟนเลย
เออจีบเก่งมาก
เออมาตามเทศกาลเหรอ
เออ
นี่เทศกาลอะไรลอยกระทง
ลอยกระทง
เหรอโอเคไปค่ะ
มันมีย้อนไงย้อนพวกเราทำเพลง Boyfriend วันลอยกระทงกันเถอะ
หรอ
เขาอาจจะแบบดูสถิติมาแล้วว่าคนเอ้ยชาวไทยขอเป็นลูกสาว
หนุ่มสาว คนไทยทำกันช่วง
จีบกัน
จีบกันขอเป็นแฟนกันช่วง
ไหน ทำกันหมายถึง
จีบกันช่วง
จูงมือกันไป
เป็นแฟนกัน
ไหน
จูงมือไปลอยกระท
จูงมือกันวันท้อง
ง
เป็นเพลงแก้
เออเป็นเหมือนแบบเพลงที่เออทำเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกเป็นเพลงแก้เออหรือแบบเขาเรียก
เพลงแก้ ของเกิร์ลของเพลง Girlfriend อาวิลาวีน
ของ Girlfriend ของ Avril Lavigne ใช่ใช่ใช่
เอาเหรอ
ใช
ใช่เข้าใจเพลงแก้ใช่ไหม
่
แก้ไหม
แต่
เข้าใจเข้าใจสมมติว่า
ฉันน่ะเข้าใจอยู่แล้วเพราะฉันเติบโตแบบเพลงลูกทุ่ง
เออก็เหมื
เพลงแก้เหรอ
ใช่ตั้งแต่
อนกับ
แก
อาสุรพล มนต์สิทธิ์คำสร้อยอ่ะ
ถ้าเธอ girlfriend ฉันก็จะ
เออ
ใช
Boyfriend
boyfriend
่
เออ
เธอเคยฟังเพลงนี้ไหมปานธนพรเรื่อง
สมัยก่อน อะไร อ่า
อ่า
ง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้ใครมาแก้
แล้วก็เป็น
D2B ก็มาร้องเรื่องง่ายเรื่องจริงที่ผู้หญิงก็ไม่รู้บ้า
เออ หญิงไม่ใช่
ง
เอออะไรอย่างนั้นเออ
ฉันข้ามไปสั่งนางของมนต์สิทธิ์คำสร้อย
นั้น เพลงมันคือเพลงแบบ
เพลงแก้ตัว
โต้ตอบ
ไม่ได้แก้ตัวเพลงโต้ตอบ
โต้ตอบ เพลงโต้ตอบ
ทำนองเดียวกันเนื้อไปทางเดียวกันแต่แก้คำตอบโต้
มองสองมุม
เป็นอีกแบบหนึ่งใช่เป็นอีกมุมใหม่เออ
กันมองสองมุม
อ๋อ
เขา
ใช่ป่ะอันนี้เป็นอย่างนั้นเลยใช่
มุมมองใหม่
ใช่ใช
ไหม
น่าเขาเออเขาบอกว่ามั
เพลง
่
นเป็นการเออมันไม่ใช่
แก้
เพลงแก้เพลงแก้ sample
sample ด้วยมันไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่
เพื่อนว่า
มันไม่ใช่ sample ด้วยมันแล้วมันก็ไม่ใช่แบบว่าทำ cover ด้วยเขาเรียกเขาใช้ว่า
เออ
re something อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอีกมุมหนึ่ง
ก็คือเพลงแก้
เพลงแก้
ของใช่
นี่ได้ยินอยู่ว่า I don't like your boyfriend
อ๋
ก็จะเป็นเหมือนท่อนที่
เออ
อ
อาวิลเขาร้องว่า I don't like your girlfriend
Girlfriend ใช่
No way no way เออ
แล้วก็จริงๆเหมือน songwriter ทีมเก่าก็คือจะมี Avril Lavigne ด้วยแล้วก็มีอีกคนนึงอะไรเงี้ยก็มาช่วยเหลือในการทำเพลง
อ่ะ ทำเพลงนี้ด้วย
เอาเหร
นี้ด้วยอืม
ว้
อ
ใช่แล้วก็รวมกับทีมใหม่ด้วย
าวแม่อาวิลโดน น้องตกเหรอ
นี่ไง
นี่ไง
I don't want your I don't like your boyfriend
เออ
โอ้ยแบบเป็นเพลงที่คิดถึงเหมือนกันเนาะโอ้ยยันอย่ามอง
หล่อว่ะ
วัยรุ่นอเมริกันมาก
งั้นดิเออ
นี่ไง
อุ้ยจองบินไม่ได้ผมหย่องแล้วนี่
เออ
นั่นน่ะดิ
เออเขาไม่หย่อง
อุ้ย
นี่น้องหมูหยองเห
แล้วอ่ะโอ
ใช
รอ
่
้
โอ้ยน่าเปลี่ยนไปเป้าวะ
จริงโอ
อุ้ยแขน้แขน
โอ้ยยอน
ว้ายยอน
อย่าลุกพี่ ร้องไปเกาหลี
ไอวัน
ตลอดไปหูหล่อ
ผมเซ็ต
เซ็ตใหม่บ่
โห
หูหล่อ
คุณน้องฮอง
ห้อง
ห้องอย่ามองอย่างนั้นลูกมัน
จริง
พี่เขิน มันช้าลงอ่ะ นั่นน่ะดิ
โอ้ นี่ดองยอนดองยอน
โอ้ตรงยันแบบ
โอ้
แฟนมากคนนี้
สวอะไรอ่ะ
แขนโชว์แขนเอาว่าโชว์แขนทำไมเอาแขนแน่นตับเลย
จริง
เฮ้เฮ้ you
เฮ้ยยู
โอ้ย
โห
ว้าย
ล้างรถอ๋อชีใส่ชุดแบบพนักงานอ่ะ
ล้างรถด้วย
อุ้ยน่ารักอ่ะยันบินน่ารัก
อุ้ยน่ารักมาก
เออยันมินน่ารักว่ะ
มากเพลงเนี้ยดี
ไม่เป็นน้องหมูหยอง
โอ้ยน่ารัก
อ๋อไม่ใช่
ยันมินนี่อยู่อย่างนี้
น้องอย่างคนนี้
นี่
พอไม่พอผมไม่หยิกแล้วก็แบบเลยนี่ไง
เออแยกไม่ออก เฮ้เฮ้ you
ยู
เฮ้ยแขนนะวงแขนมันยังช่างกว้าง
เป็น วัยรุ่นอเมริกันสุด
พี่ยอนเขามาท่อนเนี่ยแบบ
โอ้โหโอ้โห
ท่อนเออ
โอ้โหยอดโอ้โห
กระแสธรรมชาตินะโอ้
โอ้โห โอ้
โอ้ เขาโชว์แขนแล้วนะ
โห เขาเป็นไรอ่ะ
เขาโชว์แค่
ทำไมโชว์กล้ามอ่ะ
โอ้
โอ้
โอ้ยยอดหล่อมาก
โห แขนแล้วเสียงหลงเลยโอ้
อุ้ยยอดไม่มีคน
เสียงหลงเลยกู โห ย้อนหลอกขึ้นย้อนหลอกขึ้นมาโอ้
ชอบที่เขาโชว์แค่แขนแต่ก็แบบ
อืม
อุ้ยเกาะปากเหรอ
อุ้ยจิวจิวตรงนี้เหรอนี่ว่าน่าจะแบบเป็นแปะๆอะหรือเปล่า
น่าจะเป็นจิวอยู่หรือเปล่า
Hey you
อะไรอยู่คืออ๋อ
no way no way Hey hey you I want to be your boyfriend
อ่า
มาแล้ว
ซากุระสีฟ้า
ใครอะผมอะ
คนตรงกลางเมื่อกี้ใช่ไหม
ฮยอน
เออ
ฮยอนบิน
เบนยอนบิน
น้องหยอง
อ๋อท่อนฮุกจะเป็นยอนบินกับจองบินนี่นาใช่ไหมเออ
น้องทำผมอะน้อง
ยังไม่แรปเลยอะใช่ป่ะ
ไม่มี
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 เดี๋ยวรอท่อนมันจะมี
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยย้อนนี่
โอ้
Cause I can do it
อุ้ยอันนี้
โห
better
มันเปลี่ยนสีอะ
อ้า
เฮ้ย What the hell are you thinking เอาคล้ายๆกัน
เขาชอบตะแขนให้เราดูอ่ะ
มาแล้ว
น้อ ง
Cause I can do it better
เอามาแบบแปลงนิดหน่อย
ไอ้เจ้าหงมันเท่อะ
น่ารักว่ะ
เออ คงน่าเก๋
แบบอืม
เฮ้ยท่าอะ
น้องโตขนาดนี้ได้เหรอ น้องโตขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ
วิ่งวิ่งไปทุ่งหญ้า
ไป
โอ้เต้นแรงอะเนี่ย
โอ้โห
โอ้หล่อว่ะ
แขน เอาอีกยัง
วัยรุ่นเมกันมากเลยอ่ะ
เออ
จริง อุ้ยไลออนคิงมาก
จริง
มอ
มอสฮาลาพิญญาเงี้ยเหรอ
ก็สีอะสีมันเหลืองไง
เดี๋ยวเราคิงมาก
มันไม่ใช่เพลงแก้ขนาดนั้น
เออมันเป็นแบบเหมือน
เหมือนที่ลิซ่าทำ Moonlit Floor อะ
อิม something อะที่แบบว่าเอาท่อนฮุกมาร้องแล้วก็เปลี่ยนท่อน
เออคำยากๆอ่ะ เอ อ
verse ต่างๆใหม่เออ
เออ มันก็คงมีคำบัญญัติแหละ
ก็เอาเพลงมาทำใหม่แหละเออ
ใช่
ลอง
เอา
คำบัญญัติ
คอมเมนต์เข้ามาได้
โอเค
ของมัน
นะคะว่ามันคืออะไรเอยากรู้อยากรู้อันนี้อยากรู้
<laughs> บอกได้บอกได้
เจนวาย
ไงว่า
เออ
อยู่แล้วเท้าปะเนี่ย
แบบว่าเขาฮินมาตั้งแต่แรกว่าเขาเป็นแอร์จอแดนไงเป็น
จอแดน
อ๋อเห
นัก
อ๋อ
บาสกันเนี่ย
อ่าไปกันไง
แล้วก็ไปรับจ้าง ทำ
ไปล้างรถนะ
ล้างรถ เออหลัง
เอออัน
เออ
จากเรียนจบ
นี้โทน มันก็เป็นแบบสดใสหมดเลยเนาะแดดแดดอะแดด
แต่เขา
เออ
หมดเลยอะ
ชอบวิ่งกันนะเขาก็วิ่งมาตั้งแต่แต่ไรอะ
วิ่ง
เออเออใช่ชอบวิ่งจริง
เออวิ่งมารวมกันเต้น
ชอบวิ่งจริง
อันนี้อยู่กลางแดดตลอดเลยกลางแดดทุกอันเลย
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นภาพจำของ POW ไปแล้วที่แบบว่าจะต้องอยู่กับ <coughs> เอาดอธรรมชาติเออวิ่งวิ่งแบบอยู่กลุ่มเป็นกลุ่มวิ่งแบบวิ่งไปวิ่งมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็มาเตะอุ้ย
ทำอะไรกันเป็นแก๊งๆเออ MV
เพลงเหรอ
แล้วหลังๆเขาก็โชว์แขนกัน
เนี้ย
อืม
ใช่
ไปเรื่อยๆเลยอะ
มีอยู่ช็อตหนึ่งที่เดินมางง
MV เนี้ยฮยอนบินนะคนเนี้ย
เนาะ
มาเหรอ
น่ารัก
ฮยอนบินใช่ยิ้มน่ารักมาก
น่ารัก จริง จริงฉันตกใจ
จริง
แต่มันก็เป็น
จริง
feel เพลงมันก็เป็น meaning คล้ายๆกันเปล่าอ่ะ
น่าจะคล้ายๆกัน
อืม
เออก็ I don't like your boyfriend นะให้ฉันเป็น boyfriend ของเธอเธอ
เห็นใหญ่
ดงยอนนี่คือแบบ พี่มีดงยอน
คนนี้
ติดไว้ในใจอยู่นานมากละ
ใช่แบบเพราะว่าตัวเราไปเจอน้องตัวจริงแล้วก็แบบอุ๊ย
ใช่คนนี้น่าสนใจ
คนนี้แบบดึงดูดมีความเงียบที่น่าดึงดูด
อ่
ติดไว้ใน
แต่
า
ใจทดไว้ในใจนานละ
นี้แบบรักใน energy ความร่าเริงของฮยอนบิน
ฮันบินใช่ก็มียิ้ม
เออ
น่ารักยิ้มน่ารักเป็นคนยิ้มน่ารักยอนบิน
น่ารัก อืม จองบินลุคใหม่ก็น่ารักมาก
เออเยหมูอ่ะโอ้ไม่ใช่มือหยองแล้วอ่ะเออแต่ว่าแข่งเขาก็ล่ำแล้วนะ
มันจะใส่เออ เออ
ถูก
ใช่
เขาโชว์แล้วนะ
แขนล่ำเขาแขนล่ำ
เริ่มแล้ว
ถูกต้องมากเลยยอดอะชุดช่างอะ
ยอด
ถูกต้อง
ชุดล้างรถอะซื้อล้างรถอะเหรอ
ยอดโตขึ้น
ถูกต้องคือไอ้วันของพี่
ไอ้วันของแม่ลำยอง
ต่อให้ฝนตก
เราก็จะเอารถไปให้น้องล้าง เนาะ
ใช่ฝนไม่ตกพี่ก็จะไม่ให้น้อง
คอมเมนต์คนไทยเยอะมากคนไทย
เราคอมเมนต์ก็เป็นแม่
แม่
support power
ลำยองอะไรนั่นแหละ
ลำยอง แม่ลำยองก็ยังไปดูแลวันอยู่เสมอ
ก็ เป็นกำลังใจ ให้น้องยอดต่อไป นี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องยอดหล่อขึ้นมากเลยเนี่ยหล่อขึ้นมาก
อืม ใช่
อืม
จริง
ใครดูแล้วเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยบอกเราด้วยว่ามันคือเรียกว่าเพลงแบบไหน
เอออาจจะเป็นเพลงแก้
พี่เรียกเพลงแก
เออเอออะไรสักอย่างหนึ่งเออ
inclusive อะไรอะไร 14อะไรนั่นอะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง TrasherTV แล้วก็ตามช่องทางที่ Trasher มีด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า